ตอนนี้พวกเราต้องพยายามอยู่ในบ้านให้มากที่สุดนะครับก็มีกิจกรรมออกออกกำลังกายที่บ้านของแต่ละคนมาฝากกันนะครับสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทยครับร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสก็จัดกิจกรรมปิดเทอมนี้มี SIX PACK Online เดิมทีปีก่อนๆนี่ครับกิจกรรมนี้ก็เปิดให้กับนักเรียนในช่วงปิดเทอมแต่ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็รณรงค์ให้คนอยู่ที่บ้านณเวลานี้ทางสมาคมกีฬาเพาะกายขอเชิญชวนคนไทยทุกเพศทุกวัยครับไม่จำกัดอายุสมัครเข้าร่วมโดยจะมีนักกีฬาเพาะกายทีมชาติไทยคอยจัดโปรแกรมการออกกำลังกายผ่านซอฟต์แวร์ของสมาคมมีการประเมินร่างกายกันทุกสัปดาห์และในท้ายที่สุดจะมีการเปรียบเทียบรูปร่างก่อนและหลังคนที่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ครับมีสิทธิ์ลุ้นรับเงินรางวัลรวม ห้าหมื่น บาทรวมถึงรับเกียรติบัตรจากสสสรายละเอียดและการสมัครติดตามได้ทางเว็บไซต์ TBPA dot asia นะครับ ครับทั้งหมดนี้ก็คือเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะนะครับคุณธีระไปสมัครได้นะครับกับสสส ส่งกับคุณธีระคุณวราพรและคุณปวีณมัยผมลาเลยสวัสดีครับ
ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ